ว้าว <laughs>
นี่เมลจัง มาหาพ่อหน่อยสิจ๊ะ พ่อมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ
คุณพ่อเรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
ลองเปิดในถุงดูสิจ๊ะลูก
เอ๊ะ อะไรนะ ว้าว นี่คุณพ่อซื้อชุดใหม่ให้หนูเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะจ้า ลองแกะดูสิจ้าเมลจัง
โอ้โห ชุดน่ารักถูกใจเมลจังมากๆเลยค่ะคุณพ่อ ขอบคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นเมลจังขอใส่ชุดนี้เลยได้ไหมคะคุณพ่อ
เออพ่อว่าเราควรเอาชุดไปซักก่อน แล้วค่อยนำมาใส่ดีกว่านะจ๊ะลูก
อืม แต่เมลจังอยากใส่แล้วนี่คะคุณพ่อ นะคะ นะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะ ถ้าลูกอยากใส่เร็วๆ ลูกก็เอาชุดใหม่ไปซักตอนนี้เลย ดีไหมจ๊ะ
อืม แต่ว่าเมลจังไม่เคยซักผ้าเลยนี่คะคุณพ่อ เมลจังซักไม่เป็นนะคะ
แล้วลูกอยากจะลองทำดูไหมล่ะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อจะสอนเองว่าต้องทำยังไง
อืม งั้นก็ได้ค่ะคุณพ่อ เมลจังจะลองซักผ้าด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกดูค่ะ โอ้โห นี่บ้านของเรามีเครื่องซักผ้าเต็มไปหมดเลยเหรอคะเนี่ย แล้วเราต้องใช้เครื่องซักผ้าอันไหนเหรอคะคุณพ่อ
ใช้เครื่องซักผ้าซักมันจะไปสนุกอะไรล่ะจ๊ะลูก นี่เลย เรามาซักด้วยมือกันดีกว่า ตามพ่อมาเลยจ้าเมลจัง
เย้เย้เย้ฟังดูน่าสนุกจังเลยค่ะ
เอาล่ะ พร้อมที่จะซักผ้ากันหรือยังจ้าเมลจัง
พร้อมแล้วค่ะคุณพ่อ
ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำลงไปสักครึ่งกะละมังก่อนนะจ๊ะ จากนั้นก็เทผงซักฟอกลงไปเลย
ได้เลยค่ะคุณพ่อ
แล้วก็ใช้มือของเราตีตีตีผงซักฟอกให้ขึ้นเป็นฟองเลยจ้า
ว้าว ฮึบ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 ตีให้เป็นฟองเยอะๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะคุณพ่อ
โอ้ ฟองของเมลจังเยอะดีจังเลยนะเนี่ย ต่อไปเราก็นำเสื้อผ้ามาซักในน้ำผงซักฟอกกันเลย
ฮึบ
แล้วเราก็เอามือขยี้ขยี้ขยี้เสื้อผ้าแบบนี้ ขยี้ขยี้ขยี้ให้สะอาดเลยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณพ่อ ขยี้ขยี้ขยี้ แบบนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
จ้า อย่างนั้นแหละ ค่อยๆทำไปนะจ๊ะลูก ไม่ต้องรีบ
คัดคัดคัดถูถูถู ชุดใหม่จะได้สะอาดสะอาด
โอ้โห ชุดเมลจังคงจะสะอาดน่าดูเลยนะเนี่ย ขยี้ผ้าจนฟองเลอะเต็มไปหมดเลย
<laughs> ว้า ว ดูฟองพวกนี้สิคะคุณพ่อ นุ่มนิ่มมากๆเลย ว้าว <laughs> สนุกจังเลย ชุบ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 
เอาละจ้าเมลจัง พ่อว่าเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะ
ได้ค่ะคุณพ่อ
ก่อนอื่นเราก็จะใช้สองมือของเราบิดเสื้อผ้าเพื่อให้ฟองผงซักฟอกออกไปให้หมดนะจ๊ะ
ฮึบฮึบฮึบ
เสร็จแล้วก็นำเสื้อผ้ามาล้างด้วยน้ำสะอาดกันเลยจ้า ฮึบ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 
ชึบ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 
เสร็จแล้วก็นำเสื้อผ้ามาล้างน้ำสะอาดรอบที่สองกันเลยจ้า ใส่ลงไปเลย
ล้าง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 
เอาล่ะ รอบนี้เราก็จะบิดผ้าให้หมาดๆเลยนะจ๊ะ เพื่อที่จะนำไปผึ่งแดดกัน
ได้เลยค่ะคุณพ่อ
เอาล่ะ เสร็จแล้วเราก็นำผ้าไปตากกันเลยจ้า
เย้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 
ก่อนจะตากเนี่ย เราก็จะสะบัดผ้านิดนึงนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้ผ้ายับมากจ้า ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฮึบฮึบฮึบเย้ เมลจังตากผ้าเสร็จแล้วค่ะคุณพ่อ
ดีมากจ้ะลูก เป็นยังไงบ้างจ๊ะ วันนี้ได้ลองซักผ้าเองเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะลูก
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะคุณพ่อ แต่ว่ารู้สึกสนุกมากกว่า
จ้า พ่อก็ดีใจนะ ที่เห็นลูกตั้งใจ อยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน
ถ้าอย่างนั้นวันหลังเมลจังจะขอมาช่วยคุณพ่อซักผ้าอีกนะคะ
ได้เลยจ้า ถ้าอย่างนั้นเราก็เข้าบ้านไปช่วยคุณแม่ทำกับข้าวกันต่อดีกว่า
เย้เย้เย้ไปค่ะ ไปค่ะ